เคลือบสีรถไม่ว่าจะเป็นเคลือบแก้ว เคลือบเซรามิก เคลือบกราฟีนหรือว่าเคลือบเรซินจะเคลือบยังไงให้รถของคุณเงา ไปดูคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับ ผมแจ็คกุนซือนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่กุนซือคลับสุพรรณบุรี คลิปนี้นะครับจะพาไปชม Honda Accord G10 สีเทาคันนี้นะครับ ลูกค้าเข้ามารับบริการเคลือบเซรามิกตัวท็อปของที่ร้านนะครับ โปรแกรมเคลือบพรีเมียมซูเปอร์เรซินโปรแกรมนี้นะครับเราจะใช้ผลิตภัณฑ์ของ Armor Diamond เป็นน้ำยาเคลือบซูเปอร์เรซินนะครับตัวท็อปของ Armor เลย มีค่าความแข็งอยู่ที่ระดับ 10S ความคงทนยาวนาน 7-10 ปี มีคุณสมบัติพิเศษคือ Self Healing Effect สามารถฟื้นฟูรอยขนแมวอ่อนๆได้ด้วยตนเองเมื่อถูกความร้อนนะครับ และยังมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Oleophobic Effect ที่สามารถป้องกันและทนมลภาวะได้เป็นอย่างดี โปรแกรมนี้นะครับเราเคลือบให้ถึง 5 ชั้น โดยเป็นระบบทากึ่งพ่น และโปรแกรมนี้นะครับมีการเตรียมผิวแบบขัดปรับผิวส้ม ซึ่งเป็นเทคนิคพิเศษและเป็นไฮไลท์ของที่กุนซือขับเลย เพราะว่าการขัดปรับผิวส้มต้องใช้ช่างผู้ชำนาญการในการทำแต่ผลงานที่ได้ออกมานั้นก็จะมีความเงางามดุจกระจก และที่พิเศษของโปรแกรมเคลือบพรีเมียมซูเปอร์เรซินตัวท็อปของเรานะครับ เราเคลือบภายในห้องโดยสารเกรดพรีเมียมด้วยผลิตภัณฑ์ของ Armor อีกเช่นเคย เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับเคลือบภายในโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับจะช่วยป้องกันคราบเปื้อนคราบครีมคราบขนมนมเนย และสามารถทำความสะอาดเช็ดออกได้อย่างง่าย และผลิตภัณฑ์เคลือบภายในพรีเมียมตัวนี้นะครับยังสามารถช่วยป้องกัน UV จากแสงแดดที่ทำให้ภายในของคุณซีดหมองได้ง่าย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำงานและผลงานการเคลือบกับรถ Honda Accord G10 คันนี้นะครับ ว่าจะมีความเงาคม แล้วก็ภาพสะท้อนเป็นกระจกแบบไหนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับเคลือบพรีเมียมซูเปอร์เรซินตัวท็อปโปรแกรมของกุนซือครับเงาคมเป็นกระจกแบบนี้ และเท่านี้ยังไม่พอนะครับ ลูกค้าได้เลือกติดฟิล์มใสกันรอยกันสะเก็ดหินบริเวณจุดเสี่ยงด้านหน้า จะเป็นเซต B นะครับ จะมีฝากระโปรงหน้ากันชนหน้าไฟหน้า แล้วก็กระจังหน้า เพื่อป้องกันรอยสะเก็ดหิน ซึ่งการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกอย่างเดียวมันไม่สามารถกันสะเก็ดหินได้นะครับ ฟิล์มกันรอยตัวนี้นะครับเป็นรุ่นที่มีชื่อว่า Bright Series เป็นฟิล์มกันรอยเกรด PU คุณภาพสูง มีอายุการใช้งาน 3-5 ปี การติดตั้งฟิล์มเราติดตั้งในห้องปลอดฝุ่นแบบฟิล์มเราใช้คอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ในการตัดแบบฟิล์ม ให้ฟิล์มนั้นเข้ารูปมากที่สุดเพื่อลดการใช้คัตเตอร์ในการกรีดบนตัวรถนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยกันเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับผลงานการเคลือบเซรามิกและติดฟิล์มใสกันรอยที่ร้านกุนซือคลับเราให้ทั้งความเงางามและก็การสะเก็ดหินไปด้วยในทีเดียวและเท่านี้ยังไม่พอลูกค้าที่รับบริการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกและติดฟิล์มใสกันรอยไปเรามีการดูแลหลังการขายแบบ recoat คือการเคลือบซ้ำบำรุงชั้นฟิล์มให้ทุกๆ 6 เดือนการดูแลหลังการขายของเรานะครับก็จะทำให้รถของคุณนั้นสวยเงาใหม่ไปตลอดและในช่วงสุดท้ายนะครับหากเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากให้รถของตัวเองนั้นเงาคมเป็นกระจกแบบนี้กันรอยสะเก็ดหินได้ด้วยก็ติดต่อเข้ามาในที่เพจกุนซือคลับหรือ Line Official หรือโทรกิ้งก้างเข้ามาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับทำคู่กันแบบนี้เคลือบแก้วกับติดฟิล์มใสกันรอยเรามีโปรโมชั่นและส่วนลดให้ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ